เฮ้ย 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 นั่นหัวอะไรวะ <laughs> มึงอุตส่าห์เหลือเกินนะ เย็ดโด้ <laughs> กูนึกว่ามึงจะไม่มาแล้วไอ้ห่าเอ้ย กูก็นั่งรอตั้งนาน <laughs> ไอ้เหี้ย เฮ้ย มึงดูเพื่อน เพื่อนมึงด้วย มึงดูแม่ง มึงนั่งเฉยๆ นะ มึงอย่าขยับเขยื้อนนะ ไอ้เหี้ย เดี๋ยวมันตกใจ <laughs> เฮ้ย มึงอย่าไปจับแก้วนะเว้ย ไอ้เหี้ย แม่งหดหัวลงไปเลย ไอ้สัตว์เอ้ย เฮ้ย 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 มึงให้มันกินแป๊บเพื่อน เดี๋ยวเราเอาแก้วใหม่ ให้มัน ให้มัน เพื่อนกู เพื่อนกูเอง <laughs> ไอ้สัตว์ มีการมุดลอดมาด้วย <laughs> ไอ้เหี้ย อยู่เฉยๆ อยู่เฉยๆ ไอ้สัตว์ มือกูสั่น กล้องสั่นเลยไอ้เหี้ย มึงอยู่เฉยๆ มึงอย่าขยับเขยื้อนนะเว้ย ห้ามจับแก้วไปเด็ดขาด เดี๋ยวมันวิ่ง เฮ้ย ให้เพื่อนกูเมาก่อน ให้เพื่อนกูกินก่อน เออ ลิ้นแบบ แบบ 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 <laughs> ไอ้เหี้ย แม่ง มึงเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตกูไปแล้วนะ มีวงเหล้าที่ไหนต้องมีจักกิ้มที่นั่น ว่างั้นเถอะ เฮ้ย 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 แม่งเอ้ย เดี๋ยวล่องไม้หนีบมึงตายแล้ว ไอ้สัตว์ตัวเดิมเลย <laughs> กูจำลายมึงได้ <laughs> ไอ้เหี้ย เบียร์เทแล้วเบียร์ล้นข้างแก้ว อะไรนะ มีการสู้ <laughs> นั่น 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 กูว่าแล้ว เมื่อ 2 วันที่แล้ว มึงแอบมาขโมยกินเบียร์กูในแก้ว วันนี้เหล้าฝรั่งนอก เหล้านอกหก มึงมากิน <laughs> มึงติดเบียร์ติดเหล้าแล้วสิ ไอ้สัตว์ มากินเบียร์กูอีกแล้ว เอ้ย มากินเหล้ากูอีกแล้วมึง ไอ้ห่า เมาอีก เมาหนักกว่าเบียร์ดิ ขาเคยยืดเป็นกระปาดเลยไอ้เหี้ย ไปไม่ได้แล้วมึง <laughs> ไอ้สัตว์แดกของสูงด้วย ไอ้เหี้ย ลิ้นเริ่มชาแล้ว ไอ้สัตว์ แล้วตัวเดียวกันด้วยนะ ตัวเดียวกันที่มากินเบียร์เลย เย็ดเด้อ <laughs> อะไรวะ ไอ้ห่าเอ้ย กูทำให้จักกิ้มเสียอนาคต <laughs> เดี๋ยวกลับไปตีลูกตีเมียนะมึง <laughs> นี่ยี่ห้อนี้เลย <laughs> อ้าว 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 นั่นมันเบียร์นั่นน่ะ มันไม่ใช่น้ำ ยัง กูเตือนมึงแล้วยังไม่ฟัง <laughs> ขนาดกูเองยังขาสะบัด นะ กินใหญ่เลย อยากใช่ไหม มึงคอยดู แล้วเดี๋ยวมึงจะกลับยังไงน่ะ แน่ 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 กูพูดมึงยังไม่เข้าใจอีกเลย ว่ามันไม่ใช่น้ำ มันเบียร์นั่นน่ะ เออ กูกินยังขาเฟด ขาฟิต ขาสั่นหมด ยัง นี่กูพูดแล้วมึงก็ยังไม่เชื่อกู ยังเลีย เลียสด ชอบดิ ชอบดิ ไอ้ห่าเอ้ย ตัวแค่นี้ ขนาดตัวกูตัวใหญ่ขนาดนี้ ขากูยังฟิต แล้วมึงตัวเท่านี้ มึงจะกลับยังไง กูจะคอยดูมึง <laughs> มันมาอีกแล้วไอ้เหี้ย กูนั่งแดกอยู่หน้าบ้าน กูว่าอะไรเห็นหางตา ข้างๆ กระติกเหล้ากู <laughs> มึงมาอีกแล้ว เปิดแฟลชแป๊บ <laughs> ไอ้เหี้ย มึน มึน ยังเมาค้างอยู่ ยังเมาค้างอยู่ ยังกินไม่ได้ เอ๊ะ เอ๊ะ มันใช่เหล้าไหมเนาะ <laughs> ไอ้เหี้ย มึงเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตกูไปแล้ว ถ้าวันไหนมึงไม่มากินเป็นเพื่อนกูนะ กูถึงกับกินเหล้าไม่อร่อยเลย <laughs> เฮ้ย เฮ้ย เอาหน่อย เอาสักนิดนึง แตะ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  ไม่เป็นไรหรอก นี่กูนั่งนิ่งที่สุดแล้ว มึงไม่ต้องกลัวกู <laughs> กูไม่ด่าไม่ว่ามึงหรอก เฮ้ย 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 มันใช่หรือเปล่า มันใช่ตัวเหล้าหนองหรือเปล่าวะ เหี้ย ตัวเหล้าหนองไม่ไหวเว้ย กูเมาเกิน <laughs> ลองเอาลิ้นแตะๆ ดูหน่อย เดี๋ยว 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 เอานิ้วแตะๆ แป๊บกูว่า <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย เอาลิ้นแตะๆ ไปเลย แตะไปหน่อย ต่อย สักนิดนึงนะ เออ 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 เอ้ย เอ้ย เฮ้ย ของมันแรงเว้ย เหี้ย สะดุ้ง มีสะดุ้ง <laughs> ของก็แรงจริง มีสะดุ้ง ไอ้เย็ดเด้อ <laughs> เอาเว้ย เอาเว้ย เฮ้ย มันยังไงวะ เฮ้ย เมื่อวานสีมันออกขุ่นๆ นะเว้ย ไอ้ห่า มันแรงเหลือเกินเนี่ย ลอง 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 อันนี้มันแรงน้ำใสๆ เฮ้ย <laughs> อันนี้หงส์ทอง <laughs> มึงลองกินดิ โอ้ย โอ้ย แรงจัด แรงจัดเลย เหี้ย ลิ้นเลื่อนช้าเกลี้ยง สะดุ้ง มีการสะดุ้งด้วย <laughs> เอ้ย จะไม่ดีแล้วมั้ง ถ้าไม่ไหวก็อย่าฝืน เบาได้เบา เพื่อนกิม <laughs> เอ้ย เบาได้เบา ไอ้เพื่อนกิม แม่มึงตัวเดิม <laughs> มันมาอีกแล้วไอ้เหี้ย กูนั่งแดกอยู่หน้าบ้าน กูว่าอะไรเห็นหางตา ข้างๆ กระติกเหล้ากู <laughs> มึงมาอีกแล้ว เปิดแฟลชแป๊บ <laughs> ไอ้เหี้ย มึน มึน ยังเมาค้างอยู่ ยังเมาค้างอยู่ ยังกินไม่ได้ เอ๊ะ เอ๊ะ มันใช่เหล้าไหมเนาะ <laughs> ไอ้เหี้ย มึงเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตกูไปแล้ว ถ้าวันไหนมึงไม่มากินเป็นเพื่อนกูนะ กูถึงกับกินเหล้าไม่อร่อยเลย <laughs> เฮ้ย เฮ้ย เอาหน่อย เอาสักนิดนึง แตะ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  ไม่เป็นไรหรอก นี่กูนั่งนิ่งที่สุดแล้ว มึงไม่ต้องกลัวกู <laughs> กูไม่ด่าไม่ว่ามึงหรอก เฮ้ย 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 มันใช่หรือเปล่า มันใช่ตัวเหล้าหนองหรือเปล่าวะ เหี้ย ตัวเหล้าหนองไม่ไหวเว้ย กูเมาเกิน ลองเอาลิ้นแตะๆ ดูหน่อย เดี๋ยว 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 เอานิ้วแตะๆ แป๊บกูว่า <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย ลิ้นแตะ แตะไปเลย แตะไปหน่อย แตะสักนิดนึงนะ เออ เออ เอ้ย เอ้ย เฮ้ย ของมันแรงเว้ย เหี้ย สะดุ้ง มีสะดุ้ง <laughs> ของก็แรงจริง มีสะดุ้ง ไอ้เย็ดโด <laughs> เอาเว้ย เอาเว้ย เฮ้ย มันยังไงวะ เฮ้ย เมื่อวานสีมันออกขุ่นๆ นะเว้ย ไอ้ห่า มันแรงเหลือเกินเนี่ย ลอง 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 อันนี้มันแรงน้ำใสๆ เฮ้ย <laughs> อันนี้หงส์ทอง <laughs> มึงลองกินดิ โอ้ย โอ้ย แรงจัด แรงจัดเลย เหี้ย ลิ้นเริ่มชาเกลี้ยง สะดุ้ง มีการสะดุ้งด้วย <laughs> เอ้ย จะไม่ดีแล้วมั้ง ถ้าไม่ไหวก็อย่าฝืน เบาได้เบา เพื่อนกิม <laughs> เอ้ย เบาได้เบา ไอ้เพื่อนกิม แม่มึงตัวเดิมตลอด <laughs> ในที่สุดมึงก็มากินกาแฟกู ไอ้สัตว์ กูจะแดกกาแฟสักหน่อย ไอ้เหี้ยเอ้ย <laughs> ไอ้เหี้ย อ้าว เมียมึงตามแล้วน่ะ เข้าบ้านดิ เมียมึงถามว่าไปไหนมา ทำไมไม่ตอบเมีย ไอ้ห่านี่ งง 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 เฮ้ย มันล่อมึงแน่ เมียมึงล่อมึงแน่ มึงล่อมึงแน่ เดี๋ยว เดี๋ยว มึงไปไหนมา <laughs> เมียมึงถามอ่ะ เปี้ยง จะหนีไปไหน มึงจะหนีไปไหน ไอ้ห่า เดี๋ยวมึงเจอกู ไอ้ห่านี่ กูจะตีมึงให้ฟ่ำเลย เมียมึงว่า <laughs> อ้าว เรียบร้อยแล้ว <laughs> เอ้ย ปล่อยเขาเถอะ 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 เขาไปกินกาแฟ ไม่เชื่อถามนุชสิ งานการบ้านไม่ทำเลย จัดให้สักดองไป